สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่รักนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ำแล้วอย่าลืมหาอะไรทานนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้าก่อนที่จะแบบว่าไปอาบน้ำสวดมนต์แล้วก็แบบว่าทำสมาธินะคะ แล้วก็ทำ topic จอดำให้คุณผู้ฟังได้ฟัง วันนี้นะคะอยากจะขอบคุณอีกแล้วค่ะ FC สายเปย์สุภาพสตรีสุดสวยสองท่านขอบคุณนะคะ ทั้งน้องกุ้ง ทั้งน้องปุ้ย แล้วก็น้องอีกคนนึงชื่ออะไรก็ไม่ทราบเลยอ่ะแบบกด Super Thanks ให้พี่เปิ้ลไว้สำหรับไปซื้อขาตั้งกล้อง เดี๋ยววันที่ 22 เงิน YouTube ออกจะรีบไปซื้อขาตั้งกล้องเลยนะคะ น่ารักที่สุดชื่นใจที่สุดเลย วันนี้นะคะมีพลังงานดีๆนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเรามาดูซิว่า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้คือเรื่องอะไร วันนี้เอาไพ่มาสิ่งที่เขาคนนั้นคือใครล่ะอยากบอกคุณผู้ฟังของนางฟ้าตอนนี้คือเรื่องอะไร ใช้ไพ่สำรับเดียวแล้วก็พลังงานสุ่มนะคะมาค่ะ ใบแรกนะคะ The Moon ส่องเก่งทั้งส่องทั้งซอมเบิงก็เธอมันสวยก็เธอน่ะสวย ประมาณว่าแบบก็คุณสวยคุณน่ารักอะใครจะไม่ส่องอะส่องแล้วก็เก็บไปฝันเก็บไปเพ้อนะคะ พลังงานคือเขาอยากบอกคุณว่าเซ็กซี่น่ารักให้น้อยๆหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องส่องแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกทำให้เขากระชุ่มกระชวย ความรู้สึกของคนเกิดราศีมีนกำลังส่องคุณซอมเบิงคุณ แล้วก็พลังงานของคนเกิดราศีมีนปีจอจะเกิดวันจันทร์ได้กำลังส่อง จันทร์อังคารศุกร์นะคะกำลังส่องคุณหนักหน่วงพวงองุ่นมากๆเลยในตอนนี้นะคะ มาค่ะไปต่อไปนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณตอนนี้นอกจากบอกว่าอย่าแบบว่าแพรวๆอย่าใช้เรตติ้งเยอะใบต่อไปนะคะ The Tower ก็ยังเป็นพลังงานของคนวันอังคารค่ะ อยากบอกว่าความรู้สึกที่มีที่เคยจบไปเริ่มใหม่ได้ไหม The Tower ใบนี้คืออะไร มีคนกระโดดลงมาจากหอคอยเหมือนคุณกำลังผลักไสไล่ส่งเขาออกไปจากชีวิต แต่ว่าพลังงานของเขาไม่อยากไปไหนเลย ไม่อยากไปไกลจากคุณเลย ได้โปรดอย่าไล่กันเลยนะ ประมาณว่าให้เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ในหัวใจคุณต่อไปนะคะ เขาอยากบอกว่าอย่าผลักไสไล่ส่ง เพราะว่าคุณน่ะแบบสวยเซ็กซี่พรีเมียม luxury ใครๆก็ต้องการคุณแต่คุณไม่ต้องการเขา นี่คือพลังงานของคนที่อยากบอกเล่าให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณในตอนนี้นะคะ ใบต่อไปนะคะดูซิสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้คืออะไร ห้าเหรียญเขาอยากบอกว่าขาดเงินขาดรักขาดคนหุงข้าว ขาดอเจ้าแล้วพี่จะอยู่ยังไง ขาดเงินยังหาใหม่ได้ ขาดหม้อหุงข้าวยังซื้อใหม่ได้ แต่ถ้าขาดอเจ้าแล้วพี่จะทำอย่างไรเช่นไร พลังงานคือถ้าเขาจนเขาไม่มีเหมือนใครๆอะได้โปรดเห็นใจเขาแล้วก็ให้โอกาสเขาหน่อยนะ อย่าเพิ่งเดินหนีห่างหมางเมินเขาไปเลยนะ นี่คือพลังงานของคนที่อยากบอกคุณตอนนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคือคุณสวยคุณเก่งคุณแพรวพราวแต่อย่าไปจากชีวิตเขาได้ไหมในวันที่เขามิเหลืออะไรหรือว่าไม่ได้มีแบบอะไรอู้ฟู่ อ้าฟ้าเหมือนคนอื่นนะคะ พลังงานของราศีมีน ราศีพฤษภนะคะ อยากบอกคุณเช่นนี้นะคะ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งคือ The Tower อังคารศุกร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ขาดเงินขาดรักไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าขาดกราวใจแม่เนื้อนวลน้องนางพี่คงขาดใจตายประมาณนั้นนะคะ บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันยังเหลืออยู่ ใบต่อไปนะคะ ราศีกุมพลังงานของคนเกิดราศีกุมหรือตัวคุณเองเขามองว่าคุณเป็นคนแบบว่าเฉิดฉายแพรวพราวดูสิ The Star ใบนี้มีคนรู้สึกว่าคุณนะ มีความสุข มี passion มี connection ดีๆ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เทบางสิ่งบางอย่างลงในบ่อน้ำ เขามองว่าคุณนะเป็นคนที่ใครๆก็อยากรู้จักอยากอยู่ใกล้ และที่สำคัญบุคคลเหล่านั้นนะอาจจะร่ำรวยแบบมาก มีทุกสิ่งอย่างมากกว่าเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคือเธอจะดีลกับใครจะคบกับใครอะต้องระวังด้วยนะ อันตรายหรือเปล่าจริงใจหรือเปล่าไม่มีใครรักเธอเท่าเราไม่มีใครแบบว่าซื่อสัตย์จงรักภักดีเท่าเราเลย พลังงานของคนที่มองคุณหรือตัวคุณเองอาจจะเกิดราศีกุมอาจจะเกิดเดือนกุมภา The Star เขามองว่าคุณน่ะมีชื่อเสียง คุณน่ะเป็นที่ต้องการของใครต่อใครดูสิแสงเดือนแสงดาวแพรวๆระยิบระยับ คุณอาจจะเป็นคนที่มี บารมีมีออร่าเขาถึงได้หยุดส่องไม่ได้ สิ่งที่เขาอยากบอกคือสิ่งที่คุณเป็นน่ะคือความภูมิใจความสุขของเขาและเขาก็ไม่อยากให้คุณปล่อยมือ ในวันที่เขายังไม่ได้เริ่มต้นแบบที่จะสร้างฐานะร่ำรวยอะไรเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ดูซิดูซิสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้ บอกคุณผู้ฟังตอนนี้คือเรื่องอะไร Queen of Swords เขาอยากบอกว่าอย่ามีอีโก้กับเขาเลยนะ ไฟเมษสิงห์ธนู ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูอยากบอกคุณว่าลดดาบลงเถอะนะ อย่าสร้างกำแพงเลย มีอะไรก็พูดคุยกันเวลาที่คุณงอนคุณงอนเนี่ยเขาก็ต้องง้ออยู่แล้ว คุณก็รู้เขาไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ใดๆอยู่แล้ว เขายอมเป็นจำเลยรักให้คุณนะคะ แบบประมาณว่าอย่าปล่อยเขากักขังเขาไว้ในห้วงลึกของหัวใจหัวใจคุณตรงนี้แบบนี้แหละดีแล้วนะคะ คุณผู้ฟังบอกทำไมโบใหญ่จังเลยไฮโซโบใหญ่ค่ะ ไม่ใช่ไฮโซแต่อยากมีโบใหญ่ใบต่อไปนะคะ Two of Pentacles ก็ยังเป็นคนเกิดราศีกุม คนเกิดราศีกุมตอนนี้กำลังประวิงแบบอย่างเชิงชั่งใจว่าแบบเอ๊ะ คุณจะทำยังไงกับเขานะ คุณจะตัดสินเขายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้คุณน่ะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า จะให้โอกาสเขาเติบโตในหน้าที่การงานการเงินหรือเปล่า นี่คือพลังงานของคนที่รักคุณแคร์คุณแล้วก็ไม่อยากให้คุณปล่อยมือหรือว่าทิ้งเขาไว้กลางทาง อย่าไปเลยนะ เขารู้ว่าคุณน่ะแบบ จะไปกับใครก็ได้จะคบกับใครก็ได้ความเป็น The Star luxury premium ของคุณ แล้วยังมีแบบเป็นราชินีดาบด้วยอ่ะแบบใครที่ไม่ดีอ่ะคุณมี sense คุณรู้อยู่แล้วคุณตัดสินได้แล้วแต่ว่าความรู้สึกเขาตอนนี้นอกจากประคองความรักไม่ได้แล้วยังประคองชีวิตเรื่องเงินเรื่องงานไม่ได้เลยแต่ว่าหัวใจดวงนี้ดวงนี้ของเขาก็ยังแบบว่าอยากมอบให้คุณเพียงคนเดียวนะคะนี่คือพลังงานของคนเกิด ราศีกุมราศีมีนราศีพฤษภอยากบอกคุณว่าอย่าจากฉันไปเลยนะได้โปรดเห็นใจเธอนะอย่าเพิ่งทิ้งกันในวันที่ฉันไม่มีสิ่งใดๆจะมอบให้เธอเลยนะใบต่อไปนะคะกับพลังงานสุ่มนะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือจับมือกันแน่นๆเลยนะ10ถ้วยเป็นครอบครัวแบบนี้แหละในวันที่เราลำบากกัดก้อนเกลือกินด้วยกันน่ะดูสิปลาทูหนึ่งตัวเรายังแบ่งกันกินคนละฝั่งได้เลยแล้วต่อไปถ้าเรามีอ่ะเราจะมีความสุขขนาดไหนนี่คือพลังงานของคนที่แบบว่าอยากบอกคุณผู้ฟังในตอนนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะเดี๋ยวจะเข้าบ้านละค่ะไปต่อนะคะกับพลังงานไพ่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือเรื่องอะไรน้องฟ้ามองอะไรคุณผู้ฟังมีคนอยู่ในห้องมันเป็นห้องฟิตเนสนะคะสามไม้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณผู้ฟังของนางฟ้าตอนนี้คือเขาก็มี passion นะเขาก็มีอนาคตนะอย่าเพิ่งตัดสินเขานะจับมือกันไปด้วยกันแล้วก็อนาคตที่เขามีนะเขาก็อยากมีคุณอยู่ในตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะนี่คือพลังงานของสิ่งที่เขาอยากบอกคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยในตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะใบสุดท้ายนะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร King of Cups 10ถ้วยราชาถ้วยเขาอยากบอกว่าคนเราอ่ะมันก็มีขึ้นมีลงเธออย่าเพิ่งตัดสินเราสิเธอรู้เธออาจจะมองเราตอนนี้เราอาจจะไม่มีอะไรเทียบเท่าเธอแต่ว่าในอนาคตเราอาจจะมีทุกสิ่งอย่างเขาอาจจะเปย์คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการเขาอาจจะทุ่มเททุกสิ่งอย่างให้คุณได้ในสิ่งที่เขาแบบ ฝันไว้ว่าแบบในครอบครัวของเขาจะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะนี่คือพลังงานของคนที่อยากบอกคุณคือไม่ว่าใครจะมองเขายังไงตอนนี้ต่ำต้อยไม่คู่ควรกับคุณใดๆก็แล้วแต่แต่เขาอยากบอกว่าหัวใจดวงนี้ดวงนี้เขาร่ำรวยเขาหล่อแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันคู่ควรแล้วเขาชัดเจนแล้วที่จะมอบให้คุณคนเดียวนะคะนี่คือพลังงานของวันนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคืออย่าเพิ่งปล่อยมือให้รอก่อนรอดูความสำเร็จเขาว่าเขาจะทำเพื่อคุณได้จริงๆแน่นอนแล้วก็ความเป็น King of Cup เนี่ยวันนี้อาจจะไม่รวยแบบทรัพย์สลิงคารแต่หัวใจพี่รวยมากพี่หล่อมากพี่พร้อมมอบให้น้องคนเดียวคนเดียวนะคะนี่คือพลังงานของคนที่อยากบอกคุณนะคะราศีมีนราศีกุมราศีเมษราศีพฤษภ แล้วก็มีราศีตุลนะคะเลข10นะคะอยากบอกว่ารักแล้วรอหน่อยนะรอนิดนึงเดี๋ยวเราจะจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เธอคนเดียวเท่านั้นเท่านั้นนะคะพลังงานน่ารักน่ารักวันนี้นะคะ bye bye happy happy นะคะ